สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
ดาว
Downtown
Dowtown
ทาวน์แฟมิลี่
Family
Family
ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะชา
เราอยู่ที่บ้านเฌอมินทร์นะคะอาณาจักรของพี่ธัญญ่าโอ้ดูยิ่งใหญ่ปะ
ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก
ใช่
คือเป็นบ้านที่เราเปิดเช่าให้ถ่ายละครนะคะ สามารถที่จะเช่าทำเป็นงานแต่งงานงานอีเวนต์ได้หมดเลยนะ
อ่าฮะ
ใช
คะ ซึ่งวัน่นี้เนี่ยเราก็เลยมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันที่นี่ นอกจากอยากจะโปรโมทบ้านแล้วเนี่ย <laughs> ยังอยากจะโปรโมทอะไรคะชาจัดไป
อยาก อยากโปรโมทแบรนด์เซิร์ฟสเก็ตของชาคือเราสามารถ custom เองได้นะคะ ก็จะเลือกพวก truck เลือก bearing อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ Pepper กราแตงนะคะ แต่ว่าอันนี้ขออวดหน่อยส่วนตัว
น่า
อืม
สัตว์ของอาชาทั้ง
รัก
แปด ตัวเลยทั้งลิงหมาแมวชินชิล่าครบเลยนะคะ
น่ารักอ่ะนั่ง
เปิดสวนสัตว์มาเนี่ย
ดังเปิดสวนสัตว์
ด้วยเออ เข้ามาค่ะ เชิญค่ะคุณผู้ชม
เอาเดี๋ยวก่อนนะ
ว้าว
นี่คือ prop เหรอคะ
เราเราเราเลี้ยงลูกกอกไว้ ไม่ใช่หลาน
เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่คือคือเราทั้งสามคนเห็นอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ไทรลี่ค่ะหลาน
ไม่ได้เห็นคนเดียวใช่ไหมอ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
สาวตัวน้อย หลานสาวตัวน้อยไทรลี่ค่ะ ไทรลี่เป็นลูกน้องสาวของพี่เองค่ะ
เหมือนตุ๊กตารีบอร์นของยูใช่ป่ะ
เหมือนเลยแค่อันนี้ขยับได้งงแงไหมหรือว่าไม่งงแง
โอ้ยก็มีทั้งแหกปาก มีทั้งหัวเราะ มีทุกอารมณ์ค่ะ น้องไทรลี่ ดูบ้านต่อไหมอยากให้เห็นวิวข้างนอกอ่ะ ไปดูกันไหมคะมาเร็ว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 
ไปดูห้องหกเหลี่ยม
มาเร็วมาเร็ว
มีหลายมุมมากและที่สำคัญแสงดีมากอ่ะ
นี่ค่ะ ห้องหกเหลี่ยมของเรานะคะ บรรยากาศดีมาก
อื ม
คุณคะเปิดม่านค่ะ
ได้ค่ะ
มือเต็มค่ะ
เปิด
ออกไปเลยค่ะนี
โอ้โหรู้สึกเป็นสโนไวท์อ่ะ
อืม
่
ไม่เอาเดี๋ยวออกแล้วไม่ให้เข้า
ผลักอย่างนี้เลย
เข้าสี่ปลาเห็นไหมเป็นน้ำ
โอ้โห It's a raining ค่ะ raining raining
บรรยากาศ ดีอา raining ค่ะ raining ฝนลงเม็ดค่ะ
<laughs> อ่า
เพราะฉะนั้นน้องไทรลี่จะต้องอยู่ข้างในบ้านก่อนนะคะอาทีมงานรับค่ะ
โอ้ย
บรรยากาศดีไหมคะคุณผู้
ดีม
ก็ด
ชมี
าก อยากจะมาสิงอยู่ที่นี่
กะว่าอนาคตจะเปิดเป็น Airbnb ละพอประเทศเปิดโดยที่เราก็จะมาอยู่เองด้วย
อืม พี่อาโซนนี้โซนอะไรคะที่เรากำลังนั่งใส่รองเท้าอยู่
โซนใต้บันไดค่ะซึ่งเป็นที่อยู่ของสุนัขค่ะ
นี่มากันทั้งคอกเลย
เนี่ยมาริยาค่ะ อันนี้ชื่อลีกาอันนี้ชื่อสุการ์ดอันนี้ชื่อโปโมอันนั้นปีโป้แล้วก็อันนู้นไอซิ่งอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะจ้าลูก
มีกี่ตัว
เกือบยี่สิบนะอืม
นางนอนแบบเลิศมาก ดูแบบอยู่ในที่นอนยูนิคอร์นของนาง
ใช่ค่ะ
ความส่วนตัวสูง
ใช่ นี่หนูก็จะหาแต่หมาลูกจะพยายามเข้าหาหมาให้ได้ดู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 
แล้วอย่างนี้พี่ธัญญายังให้คนเช่าถ่ายละครจัดอีเวนท์ที่บ้านเฌอมินทร์ไหมอะ
อ่ะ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  ยังให้ค่ะก็สามารถที่จะเช่าถ่ายละครก็ได้จัดงาน wedding ก็ได้ถ้าเกิดว่าแต่งงานหรือมั่นจะมาที่นี่ไหมคะ
สัญญานะคะ ฟรีนะคะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้คือเอาตัดมาให้ชาด้วยนะ ชาจะได้เอาไปลง ไอ จี ว่าฟรี
ได้เลยค่ะ อ่ะไปไปข้างบนกันไหม มาเลยค่ะมุมเซ็นเช็คค่ะ
เอออันนี้ดูเป็นมุมพินัยกรรมแล้วต้องเกิดเหตุการณ์สำคัญในนี้
อืม
หรือว่าจะต้องหาของที่ห้ามให้คนเห็นใน acting หาของซิ นี
นี่
่
แต่ว่าอนาคตมุมนี้จะเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่น
ใช่ก็ดีนะให้คนมารวมกันตรงนี้เพราะว่าข้างในก็เป็นห้องนอนใช่ไหม
นะ ใช่เป็นห้องนอนนะคะมีสามห้องนอนด้วยกันห้องนี้เป็น master bedroom นะคะซึ่งจะทำให้มันเป็นแบบเป็นบ้านอยู่จริงอ่ะอันนี้มันเหมือนเราทำเพื่อเป็นเป็นย้อนยุค
เพื่อเพื่อการถ่ายทำ
ใช่แล้วก็จะเอาตรงนี้ออกเพื่อให้
เพื่อมุม
อืม
ตรงนี้กลายเป็น walk-in closet
โอ้ว้า
ก็จะมาเป็น walk-in closet ห้องนี้ก็จะเป็นห้องห้องเล็กสุดนะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หมดเลย
วทะลุห้องนู้นเหรอ หูเล็กสุดยังใหญ่มากเลยพี่
แต่วิวดีมากเลยนะเป็นวิวน้ำอะคุณ
เป็นทุ่งสีเขียวเลยนะข้างนอกอ่ะ
เนี่ย ส่วนฝั่งที่นาธานอยู่อะฝั่งนั้นก็ดีดีวิวสนามกอล์ฟค่ะคุณผู้ชม
อืม วิวดีทุกห้องเลยเนาะเปิดไปรู้สึก
นี่เลย
connect กับธรรมชาติ
นั่นแหละค่ะห้องนี้ก็เป็นห้องที่เราก็จะต้อง
ค่ะ
renovate ทำให้มันเป็นห้องสมัยใหม่นอนได้จริง
อืม
ไม่แบบว่านอนแล้วไม่กลัวผีเพราะตอนนี้บางคนก็บอกว่ากลัวผีนิดนึงเพราะว่า
มันดูวินเทจเกินไปนิดนึงอ่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะตอนที่ทำคือตั้งใจทำให้เป็นบ้านแบบ colonial period จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น
period ใช่ ไหม
Airbnb ก็ต้องนอนได้แหละ
เดี๋ยวรอดูนะ อยากให้แบบ modern modern หน่อย
เรามานอนด้วยกันนะ
ได้
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเยี่ยมชมบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลารับประทานอาหา
ใช่แล้วเหมือนปาร์ตี้เลยพี่ย่า
ร
ถ้าแบบมีคนเขาอยากจะมาจัดปาร์ตี้ได้ไหม
ได้สิสามารถจัดปาร์ตี้นะคะ
ได้หรอ
เราก็มีร้านอาหารชั้นนำ
อืม
อาหารที่แบบว่าอร่อยขึ้นชื่อ
ค่ะ
สามารถที่จะสั่งมาทานที่บ้านนี้ได้เลย
อืม
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากซึ่งวันนี้ที่เห็นเนี่ย
สุดยอด
อาหารเยอะมาก แนะนำอาหารเลยดีกว่า ชาหิวแล้วอะ
ได้เลยค่ะ คือวันนี้นี่เรามีมาจากหลากหลายชนชาติ อย่างของชาขอ present เป็นคัปปะอุนิฮงนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่น
เย
ซึ่งเขาแบบคงความดั้งเดิมเอาไว้เยอะมากในทุกๆเมนู
้
อย่างอันแรกเนี่ยซีฟู้ดทาทากิหรือว่ายำทะเลของเขา
อืม
อันที่สองนะคะ Black Angus Yaki อันนี้เนี่ยเขาบอกเป็นเนื้อที่แบบดีมาก อันต่อไปซูชิซาชิมิเซต อันนี้ก็คือเป็นพวกปลาดิบอะไรแบบนี้แล้วก็ซูชินะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้าวของเขาจะใช้น้ำข้าวกากสาเก
อือหือ ว้าว
original มากนะคะ แล้วก็จะมีไก่ย่างสไตล์อิซากายะด้วย ต่อไปก็จะเป็นโอเด้งนะคะ อันนี้เนี่ยดั้งเดิมมาจากโอซาก้า
ว้า
อืม
ว
แล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยแซลมอน roll อันนี้คือคลาสสิกทุกที่ต้องมีแต่อร่อยเท่านี้จะมีหรือเปล่า นี
อื่ ม ส่วนของพี่นะคะก็จะเป็นร้านเกาหล
อีืม
Korea 안 녕
ร้านจิกุมิ
จิกุมิจิกุมิแปล
จิกกุมิ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าอะไร
แปลว่าปลาหมึก
จิกุมิแปลว่าปลาหมึ
อ่า วันนี้ได้เกาหลีหนึ่งคำแล้ว
ก
จิกุม
ถูกิ ต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
เมนูแรกนะคะ fried rice with fish roll ซึ่งเขามาผัดให้กับเราที่บ้านเลยน่าทานมากๆ
สดสดร้อนร้อน
ใช่ละค่ะ แล้วก็มีคาวบี้มันดุนะคะ แล้วก็ยังมีบิ๊กมันดุ soft tofu soup หรือว่าซุปเต้าหู้นั่นเองนะคะ เท่านี้ไม่พอ
อืม
มีหมูเกาหลีโบซัมนะคะ เขาใช้หมูคุณภาพดีมาวางบนกระทะ แล้วก็ต้มรวมกับสมุนไพรของประเทศเกาหลี จนได้หมูสามชั้นที่มีกลิ่นหอมเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็โอ้โหคอลลาเจนเพียบ เด็ดมาก เท่านี้ไม่พอนะคะ
อืม
ยังมี signature ที่สร้างชื่อเสียงให้กับร้านเลยทีเดียวนะคะ จุซัมหยับเป็นปลาหมึกสายนะคะ มีหมูสามชั้น ผัดซอสเผ็ดนะคะ โดยเลือกความเผ็ดได้ถึง สาม ระดับ เวลาจะทานเนี่ยต้องเอาปลาหมึก เอาหมูวางบนใบงาเกาหลีใส่กิมจิเครื่องเคียง กินคำโตๆอุ๊ยได้ feel สุดๆเลยค่ะ
แค่ฟังก็อิ่มแล้ว
เท่านี้ไม่พอนะคะ เราก็ยังมีอาหารทะเล เห็นไหมปู
อืม ยิ่งใหญ่มากดูดิ
กุ้ง เดี๋ยวมาดูเมนูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีปูไข่อบวุ้นเส้น หอยแครงลวกนะคะ
อืม
ไข่ข้นปูก้อนจัมโบ้ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู ยังไม่พอ
อืม
ปูไข่นึ่งนมสดนะคะ ยังมีเนื้อปูก้อนจัมโบ้ผัดผงกะหรี่หมึกผัดไข่เค็ม
อืม
โอ้โห
กุ้งเผาเท่านี้ไม่พอ
โอ้
ปูไข่ดอง ซึ่งเป็น signature ของที่นี่เลยนะ ปูเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ที่วังปู ซึ่งจะทำให้ปูสดไข่แน่นบวกกับกรรมวิธีของการดอง เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยค่ะ
สุดยอด
อืม ส่วนของผมนะครับมาจากร้านโปรดของผมเลยครับ
อ่า
ร้านชาบูและปิ้งย่างร้านยู
ยู ยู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 
ใช่ร้านยู
อ่ะเมนูมีอะไรบ้าง
อืม
มีชุดยากินิกุก็จะมีเนื้อสันในอย่างดีเนื้อไทยเฟรนช์ส่วนท้องติดมันเนื้อส่วนท้องนำเข้าจาก ยู เอส แล้วก็หมูโชกุนส่วนสันคอหมูหมักน้ำจิ้มส่วนสันนอกกิมจิ homemade นะครับแล้วก็เซตชาบูจะมีไทยเฟรนช์ส่วนสันในสไลด์บางในรูปแบบชาบู แล้วก็จะมีคาราล่าวากิวเป็นส่วน chuck roll หรือส่วนไหล่ที่ติดกับ ribeye ทั้งสองชุดจะเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปคาสึโอะดาชิและน้ำจิ้มพอนสึและอาหารจานเดียวนะครับก็จะมีข้าวหน้าเนื้อสุกี้ข้าวหน้าเนื้อจอมพลังข้าวยำเกาหลี
งานอาชานะคะขอเป็นคนเปิดพิธีเปิดงานนี้
ถูกต้องค่ะได้เลย
อืมอร่อยมากเต้าหู้ปลานุ่มมากนะคะนี่ก็คือโอเด้งเนี่ยที่มีสูตรต้นตำรับจากโอซาก้าอืมพี่อาเปิดเร็ว
อือหือ อื ม ล้างมือแล้วนะคะคุณผู้ชม
อันนี้คือผักหรือเสื้อคะ
จะกินไหมล่ะ
<laughs> สีเดียวกันเลย อันนี้นะคะเขาก็จะมีไข่ปลาโทมิโกะเนี่ยโรยหน้าด้วยเพิ่มความกรุบกรอบเวลาเรากินเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำของอันนี้มาผัด
ใช่
อืม
รสชาติดี
นี่เด้เข้มข้นมาก
เข้มข้น
อุ้ยดีมากดีมากนี่ดีมาก
นะคะ มีความแบบกรึบๆของไข่ไข่ป่ลา
ใช
น้ำใกล้เดือดแล้วอะกินชาบูกันเปล่า
เอาเลยยูจัดเลยเดี๋ยวไออาหารทะเลก่อน
กินคนเดียวเลยเหรอ
คุณผู้ชมคะดูสิคะไข่ปูดองราดไปเลยนะคะ แล้วเราก็คว้าน
โอ้โหเหมือนนี่เลยอะมักบังที่แบบว่ามันจะเป็นโชว์กินอาหารอะเป็นการแบบว่ากินอาหารใช่แล้วก็แบบโซยแบบซดแบบ
มักบัง แบบคนเกาหลีกินนะกินต่อหน้ากล้อง เคยเห็นปะ
แล้วก็มีเสียงดังๆอ่ะลอง
โอ้โหต้องเสียงดังไม่ได้คนไทย
เหมือนเอสมา
มันจะแบบ
เสียงดังไม่ได
อย่างนี้
เสียมาร้ยาท
ไม่ได้ต้องแบบ อื
เจียมเจียม
มอืม
นี่ไปญี่ปุ่นคือคิดว่าไม่อร่อยเลยนะเจ้าของร้านร้องไห้เลยนะ
อืมอร่อยมากเลยเนี่ย
ว้าว sizzling hot พี่อา
ฮะ
ขออนุญาตหน่อยนะวันนี้เว้นให้สักวันหนึ่งบ้านเหม็นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอร่อย
อะไร ไม่ เอาละค่ะของคาวเสร็จก็ต้องต่อด้วยของหวาน
ใช
ของยิ่ง่เข้ากว่าเดิมเหรอไม่ใช่
มาไม่ซีของหวานนะคะจากร้านอะไรเอ่ย
อี วัน Factory นะคะ ก็จริงๆเนี่ย อี วัน เนี่ย หรือว่าอาจจะเป็น Even ก็ได้นะ คือแล้วแต่ว่าเราเรียกยังไง แต่เขาอะเอามาจากชื่อตัวนี้อึ๊บ น้องแมว
แมวอ้วนสีน้ำตาล
น่าจะเป็นแมวของเจ้าของ ก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็น
อือหือ
Even Factory ไปเลย
ซึ่งเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเขาหามาจากทุกภาคเลยนะคือ
อืม
ภาคไหนที่มีทุเรียนก็จะเอามาทำเพราะฉะนั้นจะไม่ขาดตลาดเลย
ก็
คือกินได้ทั้งปี
ก็จะมีเรื่อยๆตลอด
ใช่ได้ทั้งปีเลยนะคะจะมีส่งไปที่ฮ่องกงแล้วก็ที่ท็อปส์ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะซื้อทานนะคะแต่ว่าแบบที่เป็นชีสเค้กเนี่ยเขาจะไม่มีหน้าร้านต้อง
อืม
อืมต้องสั่ง
สั่งแบบออนไลน์ซึ่งมีขนาดนะคะคือขนาดครึ่งปอนด์ห้าร้อยสี่สิบบาทและขนาด หนึ่งจุดห้า ปอนด์ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ยังมีขนาดสองปอนด์คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เขาเรียกกันว่าชีสเค้กหมอนทองใช่ป่ะ
ใช่ทุเรียนหมอนทอง
ทำไมอ่ะ ทำไมหมอนทองอ่ะ
อ้าวก็เป็นทุเรียนหมอนทองไง
พันพัน
อ๋
พันหมอนทอง
ใช
อ
ยูเข้าใจ่ว่าหมอนทองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หมอนทอง แบบ
Oh my god
ไม่เพราะว่าต้องเข้าใจว่านางไม่ทานทุเรียนเสียชาติเกิดมากๆเลยอยู่เนี่ยหั่นเลยดีกว่าฮะ
พี่อา เดี๋ยวก่อนฉันจะบอกว่าอันนี้นะเขาได้รับรางวัล Premium Brand Award สองพันยี่สิบ ด้วยนะ
ว้าวโอเคเลิศส่วนถ้าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปได้นะคะที่ ไลน์ at Ivan Factory สามารถเข้าไปสั่งออนไลน์กันได้เลยเพราะว่าเขาไม่มีหน้าร้านค่ะ
อร่อยมาก อยู่เปิดประสบการณ์เปล่า
อืม
Um it's not for me.
อร่อยมาก
เนาะ
คือปกตินะต้องบอกว่าพี่อะเป็นคนชอบกินทุเรียนมากแต่ชอบกินทุเรียนสดเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุเรียนอะเอาไปทำเป็นขนมเอาเออไปทำเป็นแบบอย่างอื่นอะไม่ชอบชอบอย่างเดียวคือทุเรียนกวน
อืม แปรรูป ใช่ชอบทุเรียนกรอบ
อืม
วันนี้เป็นครั้งแรกที่กินชีสเค้กทุเรียนเราชอบมากอร่อยมากจริง
ดีมากจริงตกใจตกใจ
เพราะว่าทุเรียนข้างบนมันแบบมันทุเรียนสดจริงๆอะแล้วก็เหมือนกินชีสเค้กกับทุเรียนอะจริงๆมันอร่อย
พี่อาคือมันฟินมาก ยอมรับว่ากลัวทุเรียนเพราะว่าไม่ได้กินมาเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็เวลาแบบแม่ซื้อมาอยู่ในตู้เย็นมันเหม็น
อือหือ
แต่วันนี้กินเข้าไปคือมันแบบรสชาติเดิมๆมันกลับมา แล้วมันอร่อยมากความชีสเค้กข้างล่างมันกรุบๆอ่ะ
ชา ชาชาแบบเลิกกินมาได้ยังไงเป็นสิบปี
เออไม่รู้เหมือนกันน่ะอันนี้ให้ใครคะ
เดี๋ยวนะเขาไปให้ ลูกสาวแป๊บนึงนะลียา
ดีมากอ่ะ ถ้าใครชอบทุเรียนนะคะ ต้องลอง สุดเนาะ
สุด
อยากกินอีกอ่ะ
ใครอยากกิน ใครอยากชิมนะคะ เข้าไปที่ ไลน์ at Ivan Factory นะคะ รับรองติดใจแน่นอนเลิศมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ลองแต่ไม่ยอมลองไม่เป็นไร เรากินเอง จะได้ไม่มีคนแย่ง
ใช่
แต่เสียดายอีกแล้วค่ะ
ทำไมคะ
งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรา
ใช่แล้วนะคะ
เราก็ต้องลากันไปก่อน
แต่เดี๋ยวก่อนตอนลานี่ทำไมมีสมาชิกผุดมาหนึ่งคน
แล้วหนูก็ไม่ใส่หมวกมานะคะ หนูเหมือนเด็กผู้ชายเลยอะลูก หนูควรจะใส่หมวกใส่โบว์แล้วหนูก็จะเหมือนเด็กผู้หญิงเข้าใจไหมคะ
เฮ้ยเขาดูเข้าใจพี่อ่ะ
นะคะโอเคนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันหยุดนะคะตะเลิกหน้าเราจะพาไปไหนต้องคอยติดตามกันนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี
ใช่แล้ววันนี้นะคะเราลาไปก่อนพร้อมทริลี่แล้วก็เค้กทุเรียนที่อร่อยมาก
่ ค่ะ
Goodbye
<laughs> โอเคไปแล้วสวัสดีนะค
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ะ
ดีกันนะแล้วไทนี่สวัสดีครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
แดงปะได้ไหมคะ ไม่แดงเหรอ พี่อ่ะนะ ปัดไปก่อนไม่อ่อนเองนะ
ทรอยลี่ค่ะ ซึ่งทรอยลี่เป็นน้องสาวของพี่เอง
ฮะ
ฮะ
เป็นลูกของน้อง
เป็นลูกน้องสาวเมื่อกี้พูดผิดปะ
อ๋ออ๋อ
เป็นน้อง
พูดผิดเหรอ เป็นน้องสาว ทรอยลี่ มองข้างบนสิลูก เอ้ย อะเอ๋
อืม
อมรินทร์ทีวี